เคล็ดวิชา
ยันต์พระพุทธเจ้าเรียกนางภิกษุณีผูกใจคนรักไม่นอกใจ
ก่อนที่ท่านจะศึกษาวิทยาคมได้โปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานตัดต่อลูกศิษย์ลูกหา Jarn Watwa ด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ Jarn Watwa ขอนำเสนอ ยันต์พระพุทธเจ้าเรียกนางภิกษุณี ซึ่งเป็นยันต์ที่มีคุณวิเศษทางด้าน ผูกจิตผูกใจคนรักให้อยู่ด้วย ไม่นอกใจ ยันต์นี้ท่านให้ลงใส่บนใบลักซ้อน ให้เขียนชื่อคนที่เราอยากจะผูกจิตผูกใจ ลงในใบลักก่อน จากนั้นให้ลงยันทับ ในวิดีโอนี้จะกล่าวถึงวิธีการลงยัน และคาถาปลุกเสก
ก่อนที่จะกล่าวถึงยันต์ก็ขอให้ความรู้สักเล็กน้อยในเรื่องของความสำเร็จและความล้มเหลวในความรัก ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตที่หลายคนจะต้องเผชิญ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จและความรักก็มีดังนี้คือการสื่อสาร ความซื่อสัตย์และไว้วางใจ ความเคารพซึ่งกันและกัน และความอดทนไปพร้อมกัน การสื่อสารก็คือการเข้าใจรับฟังกันอย่างแท้จริง เป็นปัจจัยที่ทำให้ความรักมีความมั่นคง เปิดใจทำให้สองฝ่ายรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจในความสัมพันธ์ ความซื่อสัตย์และความไว้วางใจ จะทำให้ความสัมพันธ์มีความยั่งยืนและมีความมั่นคง ความเคารพซึ่งกันและกัน จะต้องยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดำเนินไปอย่างราบรื่น และมีความอดทนก็หมายความว่าแม้จะเผชิญเรื่องราวต่างๆ คู่รักจะต้องปรับตัวและมีความอดทนเพื่อที่จะพัฒนาตนเอง กับคู่รักให้มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ ก็ยังมีศาสตร์ทางด้านของไสยศาสตร์ ซึ่งเป็นพุทธศาสตร์ ก็สามารถนำมาใช้ในการผูกจิตผูกใจให้คนรัก มีความรักใคร่เข้าใจเรา ก็จะทำให้เรามีความมั่นใจ และมีกำลังใจที่จะสู้ต่อ
ยันตังสันตังอุปัสสติ ยันตังสันตังอุปัสสติ ยันตังสันตัง อุปัสสติ นะโมพุทธายะสัตตุโนพุทโธ อัคระยันตังอุปัสสติ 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 อัคระยันตังอุปัสสติ
เมื่อลงยันต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ปลุกเสกด้วยคาถานี้จำนวนหนึ่งร้อยแปดจบ จากนั้นนำยันต์ที่ลงแล้วไปไว้ใต้ที่นอน สวดปลุกด้วยคาถา นี้เป็นประจำ ทุกคืน คาถามีดังนี้ อันทกาเลนะโอนะทาเอหิโอกาเสติทาหิ ภควาภิกขุณีเอหิมาเลโสปิติ อาคัจฉันติอหังปริภาณยิสสามิ
ท้ายที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ท่าน ที่รับชมและศึกษาวิทยาคม มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเทอญ สวัสดีครับ Jarn Watwa